ญูนำสู่ความมั่งคั่ง อยากจะเสกอยากจะสร้าง อยากจะสั่งความมั่งคั่งเริ่มที่กตัญญู กตัญญูกตัญญูกตัญญูนำสู่ความมั่งคั่ง อยากจะเสกอยากจะสร้าง อยากจะสั่งความมั่งคั่งเริ่มที่กตัญญู กตัญญูมันคืออะไรหรือเธอ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ฉันก็ขอบคุณ ร่างกายฉันก็ขอบคุณ สมองเพชรฉันก็ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจทองคำ กตัญญูกตัญญูนำสู่ความมั่งคั่ง อยากจะเสกอยากจะสร้าง อยากจะสั่งความมั่งคั่งเริ่มที่กตัญญู ขอบคุณความเลิศล้ำทั้งกายและใจ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ที่มีคุณค่า ขอบคุณตัวฉันเองที่ไม่ธรรมดา ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง กตัญญูกตัญญูนำสู่ความมั่งคั่ง อยากจะเสกอยากจะสร้าง อยากจะสั่งความมั่งคั่งเริ่มที่กตัญญู กตัญญูมันคืออะไรหรือเธอ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย ก็แค่ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ฝนตกฉันก็ขอบคุณ แดดออกฉันก็ขอบคุณ แดดออกมันทำให้ฉันอบอุ่น ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ลมพัดฉันก็ขอบคุณ รถติดฉันก็ขอบคุณ ฉันรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้ขอบคุณ อาบน้ำฉันก็ขอบคุณ ชื่นใจฉันจึงขอบคุณ สบายใจที่ได้ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง กตัญญู กตัญญู กตัญญูนำสู่ความมั่งคั่ง อยากจะเสก อยากจะสร้าง อยากจะสั่งความมั่งคั่ง เริ่มที่กตัญญู ก็ยิ่งได้รับ ยิ่งได้รับก็ยิ่งขอบคุณ ขอบคุณก็ยิ่งได้รับ ยิ่งได้รับก็ยิ่งขอบคุณ ก็ยิ่งได้รับ ยิ่งได้รับก็ยิ่งขอบคุณ ก็ยิ่งขอบคุณ นอนฉันก็ขอบคุณ ผ้าห่มเตียงนอนฉันก็ขอบคุณ เพราะมันทำให้ฉันอบอุ่น ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ชีวิตเลยดีจริงที่ได้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง